รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ทันกลโกงครับ รายการที่จะเปิดกลโกงให้คุณรู้ทัน วันนี้อยู่กับผมท็อปชลทิศนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้มีโอกาสไปเดินตลาดนัด หรือว่าตามสถานที่ต่างๆ ที่มีการขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะเจอเจ้าอุปกรณ์อยู่ชิ้นหนึ่งครับ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไปติดกับมิเตอร์ไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ย มันจะหน่วงไว้ทำให้มิเตอร์ไฟฟ้าในบ้านของเราเนี่ยมันเดินช้าลงกว่าปกติ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราจะจ่ายค่าไฟน้อยลงนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างยิ่งเลย แต่ว่าเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถลดค่าไฟฟ้าในบ้านของเราได้จริงหรือไม่ รู้ทันกลโกงวันนี้ครับ เราจะไปตามติดกลโกงการหน่วงมิเตอร์ไฟฟ้าภัยใกล้ตัวที่คุณต้องรู้ครับ
ปัจจุบันในการคิดอัตราค่าไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มีการแยกประเภทของการคิดอัตราค่าไฟฟ้าแบ่งออกเป็น 8 ประเภทตามความเหมาะสมของการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป และถือว่าเป็นอัตราที่สมเหตุสมผลมากที่สุด ในความหัวใสของเหล่านายทุนที่คิดประดิษฐ์เครื่องหน่วงมิเตอร์ไฟฟ้าและทำออกจำหน่ายตามแผงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่สามารถสังเกตได้จะพบเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ วางขายอย่างไม่เกรงกลัวความผิดใดๆหนำซ้ำยังโอ้อวดสรรพคุณของเจ้าเครื่องอุปกรณ์หน่วงไฟฟ้าชนิดนี้ ว่าสามารถทำให้มิเตอร์หมุนได้ช้าลงกว่าปกติ นั่นส่งผลเชื่อมโยงไปถึงการที่จะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าแต่ละเดือนน้อยลง กลายเป็นที่น่าสนใจของผู้ที่ได้พบเห็น รวมไปถึงการทดลองเพื่อจูงใจของอุปกรณ์นั้น หากลองสังเกตอีกที ลักษณะของเจ้าอุปกรณ์ประเภทนี้จะมีหลายลักษณะที่แตกต่างกันออกไป และรวมไปถึงราคาก็จะแตกต่างตามแรงวัตต์ของการหน่วงมิเตอร์ไฟฟ้า
ตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเรานะครับประเภทโหลดเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับก็คือโหลดหลอดไฟเราเรียก resistive นะครับแล้วก็เป็นโหลดประเภท inductive นะครับเช่นมอเตอร์ปั๊มน้ำหรือว่ามอเตอร์สูบน้ำขึ้นถังน้ำนะครับแล้วก็เป็นโหลดประเภท capacitive นะครับเป็น capacitor นะครับที่เราเห็นตามสนามแล้วว่าเป็นเครื่องลดค่าไฟโดยการสาธิตก็คือเขาเอามิเตอร์ไฟมาวางปุ๊บแล้วทำให้จานหมุนเร็วพอติดเครื่องมือตัวนี้ไปปุ๊บจานหมุนช้าอย่างเห็นได้ชัด นะครับเราก็ดูว่าน่าสนใจไปประมาณว่า ค่าไฟต้องลดแน่นอนเนื่องจากจานหมุนช้าแต่ปรากฏว่าเมื่อเอากลับมาบ้านเราแล้วเนี่ยนะครับตัว หลอดไฟตัวนี้ บ้านเราเป็นโหลดหลอดไฟตัวนี้ติดเข้าไปเอ๊ะทำไมจานมันยังหมุนเร็วเท่าเดิมค่าไฟก็เท่าเดิมไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าโหลดที่เขาสาธิตให้เราดูเนี่ยเป็นโหลด inductive นะครับซึ่งเมื่อแก้ด้วย capacitive แล้วค่าไฟจะลดโดยธรรมชาติของมันแต่ถ้าเป็นโหลดพวก resistive ไม่มีผลอะไรต่ออย่างนั้น
ปัจจุบันประชาชนนิยมติดตั้งเครื่องปรับอากาศกันมากขึ้นเนื่องด้วยจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนมากกว่าปกติด้วยเหตุนี้เองทำให้มิจฉาชีพหลอกติดตั้งเครื่องปรับอากาศด้วยการโฆษณาโอ้อวดว่าเครื่องปรับอากาศนี้ไม่กินไฟ แต่ความจริงคือการดัดแปลงขณะติดตั้งเครื่องปรับอากาศนั่นเอง ดังนั้นจะเห็นว่าการกระทำนี้เป็นการโกงและทำผิดกฎหมายอย่างเห็นได้ชัด
มิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสมบัติของการไฟฟ้านะครับ บุคคลธรรมดาไม่สามารถดัดแปลงได้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วการไฟฟ้าเขาจะมีฐานข้อมูลอยู่แล้วว่าบ้านนี้โดยเฉลี่ยใช้ค่าไฟเท่าไหร่ แล้วเขาจะมีหน่วยสืบออกมาติดตามดูว่าทำไมคุณถึงใช้ไฟลดลงเยอะแยะขนาดนี้ถ้าเราโดนเช็คอย่างเงี้ยแล้วเขาพิสูจน์ได้ว่าเราทุจริตเนี่ยเราจะโดน2ข้อหาคือดัดแปลงสมบัติของเขาเหมือนว่าจะแกะมิเตอร์หรือไม่แกะมิเตอร์ก็ตามมันสามารถทำได้หลายวิธีครับ2คือโกงค่าไฟเขามีการคิด ผลย้อนหลังด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งคือเป็นการทุจริตนะครับ
เพื่อเป็นการตอกย้ำถึงความเป็นไปได้ยากที่เจ้าเครื่องหน่วงมิเตอร์ไฟฟ้านี้จะลดค่าไฟได้จริงในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กได้มีการแชร์คลิปวิดีโอต่างๆมากมาย เกี่ยวกับเจ้าเครื่องหน่วงไฟฟ้าประเภทนี้
วันนี้จะมาแงะกล่องนี้กันนะครับ ว่าด้านในมันมีอะไรนะครับ ครับ แกะออกมาแล้วฮะ ตอนนี้แกะได้แล้วนะครับ เราทุเรศนิดนึง ก็ด้านใน มีแค่นี้ครับ มีสวิตช์ปอกแป๊กนะฮะอันหนึ่งนะครับ กระบอกฟิวส์นะครับ R 2ตัว นะครับ มีหลอด LED ตัวหนึ่ง แล้วก็อันนี้ด้านในฮะ นี่ฮะ อันนี้ที่อึ้งที่สุดครับ แถวบ้านผมเขาเรียกแหวนนะ แหวนที่เขาไว้รองน็อตตัวใหญ่ๆฮะ เด็ดสุดครับ C5 ไมโครฟารัดนะฮะ วงจรแค่นี้ครับ มีราคาไม่แพงฮะ ดูราคาครับ 1,900 บาทครับ ผมให้เต็มที่กล่องเนี่ย150อ่ะ นะครับ กับราคาที่เขาขายนะฮะ 1,900 บาทนะครับ ซื้อได้ตามตลาดมืดนะฮะ และร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ฮะ กล่องบ้านๆ
จากคลิปวิดีโอของผู้ที่หวังดีที่นำมาแชร์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กทำให้เห็นชัดได้ยิ่งขึ้นว่าเจ้ากล่องอุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้าหรือเครื่องหน่วงมิเตอร์ไฟฟ้าที่สามารถพบเจอได้ตามทั่วไปนั้นไม่สามารถลดค่าไฟฟ้าได้จริง ถือเป็นการหลอกลวงของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าหัวใสนำเอามิเตอร์ของทางการไฟฟ้ามาดัดแปลงซึ่งเป็นการตบตาประชาชนหลอกลวงและสร้างความเสียหายให้กับตัวท่านเองรวมไปถึงหน่วยงานที่ดูแลไฟฟ้าอีกด้วย
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
คงช้าไปแล้วที่จะถามว่า มีกี่วิธีที่จะช่วยลดโลกร้อน แต่ควรถามว่าคุณได้เริ่มทำอะไรบ้างแล้วหรือยัง
พบกับข่าวนิติบัญญัติแน่นทุกวาระการประชุมสภา ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงรัฐสภา เจาะลึกทุกประเด็นร้อน หนึ่งเดียวของข่าวนิติบัญญัติ สถานีโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลช่อง 10 สื่อสาธารณะนิติบัญญัติของประชาชน
แน่นอนครับว่าหลายคนเนี่ยก็พยายามจะประหยัดค่าไฟฟ้าภายในบ้านของเรานะครับเป็นการแบบว่าลดรายจ่ายภายในบ้านนะฮะก็เลยไปใช้เจ้าตัวกล่องหน่วงมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นการลดรายจ่ายนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำแบบนี้ก็เหมือนกับว่ามีมิจฉาชีพอยู่ในบ้านของเราและตัวเราเองก็เป็นคนโกงไปอีกด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายของเราแล้วนะครับกับร้อยตรีพีรศักดิ์เตชะพิพิธมงคลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับกล่องหน่วงมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย มันคือยังไงมันมีอยู่จริงใช่ไหมแล้วก็มีคนทำอยู่ใช่ไหม
คือมันมีอยู่จริงไหมในความหมายถ้าจะบอกว่ามันหน่วงไฟฟ้าได้จริงไหมเนี่ย
ใช่
มันยังตอบไม่ได้อย่างนั้น เพราะส่วนใหญ่คนเราเวลาไปเจอเนี่ยไปเดินเถอะตามจตุจักรตามตลาดนัดตามอะไรทั่วไปเนี่ยก็จะมีกล่องพวกนี้รูปลักษณ์หน้าตาแตกต่างกันไปแต่ก็จะเขียนเอาไว้ว่าสามารถทำให้ท่านช่วยประหยัดไฟได้ 10% 20% เป็นเงิน 1,000 บาท 2,000 บาทก็สุดแล้วแต่คำโฆษณาแล้วก็จะมีเอกสารฉบับหนึ่ง ดูคลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นตราสัญลักษณ์ของการไฟฟ้าปหนึ่งนั้นนะ
อืม
แต่พอเราลงไปดูกันจริงๆจังๆแล้วเนี่ย เราก็จะไม่รู้อีกแหละว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นเอกสารของใครอย่างไรเพราะฉะนั้นผมตอบคุณท็อปได้ก่อนอย่างนี้ครับว่าเรื่องกระแสไฟฟ้าเนี่ยอาจารย์ไปศึกษามาแล้ว
อืม
มันมีวิธีการในการหน่วงจริงนะครับตามหลักวิศวกรรมไฟฟ้าแต่นั่นเป็นในเรื่องของเครื่องจักรกลที่ใช้วิธีการหมุนของมอเตอร์หรือมีการเหวี่ยงของสนามแม่เหล็กอันนั้นก็ไปว่ากันนะเดี๋ยวค่อยไปเรียนเอาท่านผู้ชมก็ค่อยไปเรียนเอานะ
อืม ครับ ครับ
อาจารย์ก็ไปถามมาได้ประมาณนี้แต่ไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นตาม VDR เนี่ยมันเป็นเรื่องของการมีกล่องตัวหนึ่งและไปเสียบปลั๊กภายในบ้านหรือไปต่อพ่วงกับไอ้กล่องตัวนี้แล้วมันจะทำให้มิเตอร์หมุนช้าลงเขาว่าอย่างนั้นนะ
อืมอืม
บอกได้เลยว่าไม่จริง
อืม
ไม่จริง นะครับเพราะว่าไปดูมาแล้วว่ามันไม่ได้หมุนลงอย่างที่ว่านั่นหรอก
ก็หมายความว่าโดนหลอกซื้อกล่องนี้มา
แน่นอน 1,000,000%
แล้วมันจะช่วยอะไรเราได้ไหมก็คือช่วยไม่ได้เลย
นอกจากจะช่วยไม่ได้แล้วนะครับยังจะช่วยทำให้เรามีปัญหาอีก
อา
นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้กล่องที่ว่าเนี่ยเวลาเราไปซื้อ มันจะมีเอกสารตัวหนึ่งที่ติดหรือวางเอาไว้
อืม
อยู่ตรงโต๊ะที่ขายนี่แหละที่ผมใช้คำว่าตราสัญลักษณ์ประหนึ่งคล้ายว่าเป็นตราสัญลักษณ์ของการไฟฟ้าทำไมผมใช้คำนี้ท่านผู้ชมครับต้องให้ความเป็นธรรมกับการไฟฟ้านะครับผลิตภัณฑ์บางอย่างนั้นเราส่งให้การไฟฟ้าตรวจก็จริงแต่การไฟฟ้าไม่ได้ตรวจรับรองว่ามันเป็นอย่างที่โฆษณาอาจจะเป็นการตรวจรับรองว่ามีกระแสไฟฟ้าเดินออกมากี่โวลต์กี่มิลลิแอมมีระบบอิเล็กตรอนนิวตรอนเป็นไปตามกระบวนการหรือไม่อาจจะเป็นการรับรองอย่างนั้นแต่พอเราไม่มีความรู้เรื่องการไฟฟ้าเรื่องกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าสลับกระแสไฟฟ้าตรงอะไรเงี้ยเราไม่มีความรู้เราก็เห็นว่าเอ๊ะมันเป็นตราคล้ายๆของการไฟฟ้าเราก็เข้าใจว่าการไฟฟ้ารับรองมาแล้วไอ้นี่เพราะฉะนั้นเอาไปใช้ได้
อืม อืม อืม
บางคนซื้อแทบไม่ได้ฟังเขาโฆษณาเลยนะ
อืม
ดูแค่ว่าอ๋อมีเอกสารที่ตราสัญลักษณ์คล้ายกับการไฟฟ้าเพราะฉะนั้นให้ความเป็นธรรมการไฟฟ้านะครับการไฟฟ้าไม่เคยไปออกรับรองว่ามีอุปกรณ์เหล่านี้ในการหน่วงหรือที่ไปขายกันตามตลาดทั่วไปเนี่ยไม่มีนะครับ
อืม
แต่การไปรับรองประการหนึ่งประการใดตามหลักวิชาการนั้นอาจจะมีอยู่บ้างแต่ไม่ใช่เป็นการรับรองว่ามีเครื่องหน่วงกระแสไฟฟ้า
อื
นะ
มและไอ้คำว่าหน่วงของเขานี่คือมันก็ไม่ใช่เป็นการหน่วงแบบประหยัดไฟนะ
ไม่
ไฟทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าใส่ไปแล้วคนที่ใช้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเราจะได้จ่ายเงินน้อยลงเป็น10-20%โดยที่เราสามารถใช้ไฟได้แบบเท่าเดิมหรือเปล่าซึ่งมันไม่สามารถทำได้แบบนั้น
ถูก ไม่มีเราไปเชื่อบนความบนเขาเรียกถ้าพูดทางพระก็เรียกว่ากิเลส
อืม
เชื่อไหม10 คนใน10 คนเรียกว่า 100% เลยเวลาไปซื้อปั๊บ ไปติดตั้งตามที่เขาบอกเสร็จแล้วนะก็จะไปเดินดูมิเตอร์ตัวเองว่ามันหมุนช้าหมุนเร็ว
<chuckles>
ลูกๆถอดออกหน่อยสิหมุน ลูกๆเสียบหน่อยสิเฮ้ยมันช้าลงจริงอะแม่มันช้าลงจริงนี่เห็นไหมซื้อ800
อืม
บาทประหยัดตกเดือนนึง80 บาท80 บาทเราประหยัดได้ตั้งเยอะแยะ
อา
สุดท้ายแล้วไม่ใช่
ครับ
เพราะอะไรก็อย่างที่ผมบอกอันนี้ไปศึกษากันมาแล้วจริงๆนี่ยังไม่ถึงข้อกฎหมายเลยนะไปศึกษามาแล้วจริงๆว่ากระบวนการหน่วงกระแสไฟฟ้ามันมีไหมมันก็มีแต่เป็นในเรื่องของระบบของวิศวกรรมทางไฟฟ้าในเรื่องของมิเตอร์ในเรื่องของการหมุนเหวี่ยงอะไรเงี้ยนั่นไปดูในรายละเอียดทีนึงแต่มันหนักกว่านั้นคุณท็อป
อืม อืม ครับ
พอไปศึกษามากๆเข้าเนี่ยปรากฏพบเจอว่ามันไม่ใช่เฉพาะเครื่องหน่วงมันมีวิธีการอย่างอื่นมีคำแนะนำบางคนบางเจ้าขายเฉพาะเหล็กแท่งเดียว
อืม
บอกว่านี่คือสายดินเมื่อติดสายดินแล้วเนี่ยจะทำให้ ระบบไฟฟ้าในบ้านเนี่ยจ่ายกระแสไฟน้อยลงแต่ยังทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านคุณนั้นยังสามารถใช้ได้ปกติผลลัพธ์คือคุณจะประหยัดค่าไฟฟ้ามากขึ้น
อืม
มีอีกนะผมจะบอกให้ตอกลงไปประมาณ6 เมตรแล้วคุณจะประหยัดไฟฟ้าได้อีก600 บาทอันนี้อาจารย์พูดเองถ้าไม่ได้มีแต่ว่ามันมีอย่างนี้จริงมีขายอย่างนี้จริงๆ
ครับ ครับ ก่อนที่จะไปถามว่ามันทำได้จริงสามารถประหยัดไฟได้จริงหรือเปล่าเนี่ยถามก่อนดีกว่าว่าคนที่มาให้คำแนะนำแบบนี้เนี่ยเขาทำได้จริงๆเหรอ แบบอล่างฉ่างในหน้าออนไลน์แบบ search มาปุ๊บหน้าแรกลองกดเข้าไปดูก็เจอแล้วคนที่ให้คำแนะนำแบบนี้ถือว่าผิดป่ะครับอาจารย์
ตอบสั้นๆง่ายๆผิดแล้วเดี๋ยวจะขยายความให้ฟัง
อ่า
ตีแผ่ให้รู้เลยว่าคุณทำไม่ได้ คือปัจจุบันนี้วิธีการขายแต่ก่อนมันยังไม่มีเรื่องอินเทอร์เน็ตยังไม่มี Facebook หรือสมาร์ทโฟนยังไม่มีการแพร่หลายคนขายก็จะไปตั้งโต๊ะขายตามตลาดนัดหรือตลาดที่เราคุ้นเคยกัน ที่ใหญ่ๆนะอย่างเช่นจตุจักรอะไรอย่างเงี้ยถามว่าวิธีการขายอย่างนี้ผู้ขายนะผู้ขายก็จะไปผิดตามกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค
อืม
เรื่องการที่ทำให้เข้าใจผิดในสภาพและแหล่งที่มาและแหล่งกำเนิดของสินค้ารวมทั้งเป็นการใช้ฉลากที่เป็นเท็จหรือใช้ข้อความที่เป็นเท็จ
อืม
หมายความได้ว่าอย่างนี้คือกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเขาบอกว่า สินค้าประเภทใดก็ตามแต่ที่ผลิตออกจากโรงงานตามกฎหมายของโรงงานนะครับคำว่าโรงงานมันมีนิยามในกฎหมายของโรงงานเมื่อออกมาแล้วต้องทำฉลากนั่นหมายความว่าไอ้เครื่องอะไรเนี้ยไอ้เครื่องหน่วงไฟเนี่ยมันจะต้องมีฉลาก เมื่อคุณไม่ทำฉลากคุณก็มีความผิดแต่ฉลากที่คุณทำเนี่ยเท่าที่ไปเดินดูเนี่ยเขาทำฉลากแต่เป็นฉลากที่ให้ข้อมูลที่เป็นเท็จเพราะนั้นก็มีผิดกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคแล้วนะ
อืม อืม ครับ
คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยออกมาในปี 2522 กฎหมายยาออกมาก่อนหน้านี้อีกมีการแก้ไขปรับปรุงอยู่เรื่อยๆกฎหมายยาก็ว่าไว้เช่นเดียวกันก็คือว่า ถ้าใครไปค้าขายโดยวิธีการหลอกลวงให้เข้าใจผิดในสภาพแหล่งกำเนิดหรือคุณภาพของสินค้ามีความผิดทางอาญาจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน6 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้นตอบง่ายๆสั้นๆว่าคุณจะไปวางขายคุณจะไปโฆษณาอย่างนั้นได้ไหมไม่ได้
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
ครับอ่ะ
คือ
ต่อครับ
<laughs> มันมีหลายเรื่องมันต้องต่อเนื่องกันไปหน่อยนะเพราะว่าไอ้เรื่องการขายแบบอย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ยคนก็มักที่จะอะไรหยิบจับกลับไปที่บ้าน
ครับผม ครับ
แล้วพอไปใช้แล้วไม่ได้ดั่งใจโทรศัพท์กลับไปถามคนขายตอบว่าอ๋อพี่จะต้องไปถอดสายที่มิเตอร์หน้าบ้านพี่ออกก่อน
อืม
แล้วพี่ค่อยเสียบใหม่ปรากฏว่าทำไปทำมา ไปทำให้มิเตอร์หรือมาตรวัดกระแสไฟฟ้าเสียของการไฟฟ้าเสีย
อืม อืม
ทำไงดีแต่มันใช้ไม่ได้
อืม
ก็เลยไปหาช่างไฟฟ้าอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงไปถามช่างไฟฟ้าช่างไฟฟ้าเขามาด้วยความสุจริตใจในการที่จะมาซ่อม
อืม
หรือที่จะมาดูให้จริงๆมิเตอร์หรือมาตรวัดของการไฟฟ้านะครับเราไปซ่อมเองไม่ได้นะครับถ้าเกิดมันเสียชำรุดบกพร่องมาด้วยประการใดๆก็ตามแต่ท่านต้องติดต่อการไฟฟ้านครหลวงหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อืม อืม
เข้ามาดูแต่อย่างนี้พอไปติดต่อสอบถามช่างปั๊บช่างบอกโอ้ยพี่ถ้าพี่จะประหยัดไฟเดี๋ยวเปลี่ยนเฟืองไงอย่างนี้ว่า
อืม
เปลี่ยนเฟืองอย่างนี้นะครับผู้ซื้อมาเนี่ยนะครับเริ่มมีความผิดแล้วนะคุณไปดัดแปลงมาตรวัดนะคุณก็ผิดฐานลักทรัพย์
อืม
ที่บอกว่ามันต่อเนื่องเนี่ยที่มันเนี่ยมันต่อเนื่องอย่างนี้
ครับ
นะ
อ๋อ เปลี่ยนเฟืองนี่คือมันจะลดมิเตอร์ไปได้จริง
ลดแล้วจริงๆ
ๆมันต่างจากอันแรกนะอันแรกคือเหมือนหลอกขายมาเสียบเสร็จแล้วไม่ได้มีผลอะไร
ไม่มีผลอะไร
แต่อันนี้คือมาเปลี่ยนเฟืองมันลดไปได้จริงๆ
ลดจริงๆ
แล้วสมมุติว่ามันลดไปได้อย่างเงี้ยระยะเวลาผ่านไป6เดือน
อืม
การไฟฟ้าเขาเริ่มเอ๊ะแล้วไอ้บ้านนี้มันจ่ายเดือนละหมื่น
อืม
ปกติ6เดือนหลังมานี้มันเหลือ 5,000
อืม
เขามาตรวจสอบปรากฏว่าพบว่าเราเปลี่ยนเฟืองขึ้นมาเราโดนไหมครับ
อืม โดนครับมีครับคำพิพากษาฎีกาบอกแล้วว่านี่เป็นเรื่องของการลักทรัพย์เพราะกระแสไฟฟ้าถือว่าเป็นทรัพย์
แค่ไหนครับ ครับ
ตามกฎหมายเพราะนั้นเมื่อคุณเป็นลักทรัพย์เจ้าของทรัพย์เนี่ยเขาก็ต้องเอาผิดคุณได้เอาผิดใน2อย่างก็คือ1เรียกค่าเสียหายคืนกับ2เอาคุณไปเข้าคุก
อืม
เดิมใช่ไหมที่บอกว่าบ้านเนี่ยเคยจ่ายค่าไฟเดือนละ 3,000 สมมติมีแอร์ทุกตัวเลยมาหลังๆนี่จ่ายเดือนละ800 800 800การไฟฟ้าเริ่มมาด้อมๆมองๆเอ๊ะไอ้บ้านนี้มันทำอะไรมันเปิดแอร์หรือเปล่ายังไงเอ๊ะทำไมมันจ่ายแค่800จาก
อืม อืม
3,000 หรือ 800 เริ่มมีคนมาดูเมื่อมีข้อสงสัยปั๊บนะครับเดี๋ยวเกิดเขาเอามิเตอร์ไปตรวจหรือเขามาขอตรวจหรือเขามาตรวจนะเจอว่าท่านไปดัดแปลงนะท่านมีความผิดฐานลักทรัพย์
อืม อืม
เมื่อผิดฐานลักทรัพย์ปั๊บนั่นคือคดีอาญาจำคุกนะครับจำคุกเนี่ยไม่ใช่จดจำนะครับคำว่าจำคุกคือเข้าไปอยู่ในเรือนจำเพราะฉะนั้นอย่าทำนะครับเมื่อจำคุกนะครับก็จะมีโทษในทางแพ่งคือเรียกค่าเสียหายโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าไฟที่จะต้องเรียกกลับคืนถามว่าอ้าวเอ้ยอาจารย์เขาเรียกค่าไฟคืนผมได้ยังไงเพราะเขาไม่รู้หรอกว่าค่าไฟของผมเท่าไหร่เพราะผมดัดแปลงมิเตอร์มา
อืม ครับ อืม อืม
เขาจะไปประเมินจากสถิติเดิมที่เคยใช้เช่น 3,000 2,800 3,000 2,100 อะไรเงี้ยเขาจะใช้ค่าเฉลี่ยเรียกเก็บกลับมานะครับเพราะนั้นยังไงคุณนะผมบอกเลยไอ้เรื่องสุจริตเป็นสิ่งที่ดีที่สุดไอ้เรื่องทุจริตยังไงคุณต้องตามเจอนะครับ
อืม อืมอย่างนี้สมมติว่าผมเป็นช่างมาเปลี่ยนเฟืองนะจานเป็นเจ้าของบ้าน
อืม อืม
จานจ้างผมมารู้แล้วว่าหมอเนี่ยเปลี่ยนเฟืองได้
อืมอืม
อ่ะไปเปลี่ยนให้หน่อยแล้วกัน
อืม
แบบเนี้ยคนจ้างกับคนที่เข้ามาเปลี่ยนเนี่ยใครผิดบ้าง
ร่วมกันกระทำความผิด
ผิดกันหมดเลย
ผิดทั้งคู่นะครับเพราะอะไร
ถ้าผมไปรับจ้างเปลี่ยนผมก็ผิดต่อให้ผมไปจ้างมาผมก็ผิด
รู้อ่ะถูก ใช่คุณท็อปสมมติว่ามีช่างในกอเป็นช่างไฟเนี่ยไปแล้วเขาบอกว่าเอ๊กอช่วยเปลี่ยนเฟืองให้พี่หน่อย
อืม
พอไปเปลี่ยนเฟืองปั๊บเนี่ยไอ้กอมันรู้อยู่แล้วไอ้การเปลี่ยนเฟืองหรือมิเตอร์หรือมาตรวัดไฟฟ้าเนี่ยของการไฟฟ้ามันไม่สามารถไปแตะต้องอะไรเขาได้เพราะว่ามาตรวัดไฟฟ้าท่านผู้ชมลองไปสังเกตหน้าบ้านนะมันจะมีตะกั่ว หนีบเอาไว้กับสายลวดนะครับเพื่อไม่ให้มีการแกะหรือเปิดมิเตอร์หรือมาตรวัดพอเราไปทำด้วยกระบวนการหนึ่งกระบวนการใดไปแก้ไขมิเตอร์วัดได้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายเพราะนั้นคุณรู้อยู่แล้วว่าการกระทำอย่างนั้นมันเกิดให้ความเสียหาย
อืม อืม
คุณก็มีความผิดเพราะรู้อยู่แล้วคุณยังไปทำในขณะเดียวกันผู้จ้างวานก็เหมือนกันเอาถ้าบอกอย่างนี้มันมองไม่เห็นภาพใช่ไหม
อืม อืม
นึกถึงมือปืนกับผู้จ้างวาน
อ๋อ
มือปืนมีหน้าที่ไปยิงไอ้ผู้จ้างวานมีความแค้นจ้างวานในกอไปยิงในขอผิดทั้งคู่ไหมผิดทั้งคู่
ผิดทั้งคู่
นะครับเหมือนกันหนักกว่านั้นคุณท็อปผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้คนไทยนี่นะ
อืม
ความคิดดีนะ ความคิดสร้างสรรค์ดีวิธีคิดดีแต่ทำไมมันใช้ไปไม่ถูกที่ถูกทางบางคนบอกว่าไปเอาแม่เหล็กไปวางไว้ที่มิเตอร์หรือมาตรวัด
อืม อืม
ไอ้จานหมุนๆมันจะหมุนช้าลง
อ๋อ เพราะมันหน่วงเป็นแม่เหล็กใช่ไหม
เขาเข้าใจอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใช้สายดินใช้ไอ้เครื่องไอ้หน่วงไฟฟ้าตามที่
อ่า
VDR ที่เราดูนี่นะ มันเป็นไปไม่ได้ทั้งนั้น
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้ทั้งนั้น สิ่งเดียวที่มันเป็นไปได้เมื่อคุณนำสิ่งเหล่านี้มาใช้คือไฟฟ้าลัดวงจร
อืม
แล้วทีนี้เวลาลัดวงจรไฟไหม้นะอยู่ไม่ได้นะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้ใครอยู่ในบ้านเสียหายยังไงมันพิสูจน์ไม่ได้เลยมันพิสูจน์ความเสียหายไม่ได้เพราะอะไรมันเกิดเมื่อไหร่อย่างไรแล้วก็ไม่รู้กระแสไฟฟ้า
อืม เอออ่ะก่อนหน้านี้เราเคยคุยเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าลิขสิทธิ์
อืม
บอกว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ต้องไปร้องเรียนเจ้าหน้าที่ถึงจะสามารถเข้าไปตรวจสอบได้
อ่า ครับ
แต่อย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่ามีคนมาวางขายพวกอุปกรณ์อะไรแบบเนี้ยตามตลาดนัดเนี่ย
อืม
เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปได้เลยไหม
ใช้วิธีการกล่าวโทษ ครับอย่างเทียบ
ไม่ต้องมีผู้เสียหาย
ไม่ต้องมีผู้เสียหายยังไม่มีผู้เสียหายก็ได้กล่าวโทษว่าไอ้กอไก่เนี่ยมันไปตั้งแผงขายเป็นสินค้าที่ไม่ติดฉลาก กล่าวโทษไปที่สคบ สคบเนี่ยคือทำไมถามว่าทำไมอาจารย์ต้องพูดถึงสคบเพราะว่าสคบเขาใช้กระบวนการไต่สวนนะครับเขาก็สามารถที่จะออกมาตรวจสอบหรือทำหนังสือเชิญผู้ประกอบการนั้นไปให้การหรือไปให้ถ้อยคำได้ว่าที่คุณขายที่มีคนเข้ามาร้องทุกข์กับเราเนี่ยที่มีคนมาร้องเรียนกับเราเนี่ยคุณขายอย่างนั้นจริงหรือเปล่าถ้าคุณขายอย่างนั้นจริงก็ผิดตามกฎหมาย
อืม ก็หลายๆด้านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการโกงมิเตอร์ไฟฟ้าซึ่งต้องบอกว่ามันผิดจุดไปทั้งหมดเหมือนที่อาจารย์บอกว่ามันแบบเป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์แต่ว่ามันไปในทิศทางที่ผิดไปหมดนะฮะ
อืม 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 ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าอยากจะประหยัดจริงๆมันก็มีวิธีการเยอะแยะมากมายจะตั้งเวลาหรือว่าจะประหยัดด้วยการลดส่วนนั้นลดส่วนนี้ก็ตามแต่อันนี้ถูกต้องหรืออย่างโครงการที่เขาเคยรณรงค์กันว่าให้ปิดไฟฟ้าสักปิดการใช้ไฟฟ้าสัก1ชั่วโมงทั่วประเทศอะไรเงี้ยก็เป็นการประหยัดไฟไปนะฮะเอาเป็นวิธีแบบนี้ก่อนละกันนะครับอย่าเพิ่งไปโกงอย่าเพิ่งไปใช้วิธีที่มันเป็นทางลัดแล้วเราได้ความสุขสบายอยู่คนเดียวเลยเช่นเคยครับกับช่วงนี้ที่จะทำให้คุณได้มีความรู้ก่อนโดนโกงกับช่วงรู้แล้วรอดติดตามกันช่วงหน้าครับ
อืม ใช่ อ่า ใช่
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมคืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี มีจริยธรรม
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
มันก็แปลกนะครับท่านผู้ชมครับเราก็คิดประหยัดกันในทุกๆเรื่องและที่แปลกอย่างที่ว่าครับก็คือคิดประหยัดในเรื่องของกระแสไฟฟ้าประหยัดด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องครับอย่าง VTR ที่ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วนะครับมันเป็นเรื่องของการโฆษณาการนำสินค้ามาขายซึ่งเราเรียกว่าเครื่องหน่วงกระแสไฟฟ้ามีการโฆษณาและแอบอ้างว่าสามารถลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าหรือสามารถประหยัดเงินค่าใช้จ่ายในการจ่ายกระแสไฟฟ้าหรือจ่ายค่าไฟฟ้านั้นนะครับได้มากลงทีเดียวกว่า 20% กว่า 10% แล้วแต่จะมีการโฆษณาการขายแต่ท่านรู้ไหมครับว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำนั้นอยู่มีความผิดทางกฎหมายผิดทั้งประมวลกฎหมายอาญาและผิดตามกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคในกฎหมายอาญากำหนดไว้อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับผู้ใดที่ค้าขายโดยทำให้เข้าใจผิดในแหล่งที่มาแหล่งกำเนิดสภาพหรือปริมาณปริมาตรของสินค้าผู้นั้นกำลังทำความผิดนะครับฐานฉ้อโกงการค้านะครับในลักษณะของการฉ้อโกงการค้าซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเช่นเดียวกันครับกฎหมายที่ตรงตัวที่สุดก็คือกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคอย่าง VTR ที่ท่านผู้ชมได้ดูไปนั้นนะครับผู้บริโภคหลงเชื่อคำโฆษณาของผู้ประกอบการในการขายเครื่องหน่วงไฟฟ้าซึ่งจริงๆแล้วไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับเครื่องหน่วงไฟฟ้าผู้ประกอบการที่หลอกลวงเช่นนั้นนะครับจะมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคกำหนดไว้ในลักษณะอย่างเดียวกันครับว่าการค้าการขายที่เป็นการหลอกลวงให้เข้าใจผิดในซึ่งปริมาณปริมาตรแหล่งที่มารวมทั้งคุณภาพของสินค้า ย่อมมีความผิดเพราะฉะนั้นครับการค้าการขายซื่อตรงดีที่สุดครับ เพราะการค้าขายที่ซื่อตรงและตรงไปตรงมาท่านจะได้ทั้งผลกำไรท่านจะได้ทั้งลูกค้า แต่ก็นั่นแหละครับถ้าท่านรู้ท่านตามทันท่านก็จะไม่โดนหลอกครับ
การประหยัดไฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ ผมว่าการไปติดกล่องหน่วงมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องผิดไปหน่อยนะครับวิธีการง่ายๆเลยก็อาจจะแค่ตั้งเวลาปิดแอร์ไหมหรือว่าประหยัดไฟปลูกต้นไม้ในบ้านให้มากขึ้นมันก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ช่วยประหยัดไฟในบ้านของเราได้แล้วนะครับรู้ทันกลโกงครับขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการตีแผ่ทุกกลโกงเพื่อให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอย่างรู้ทันนะครับขอบคุณด้วยครับกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายของเราร้อยตรีพิรศักดิ์เตชะพิพิธมงคลแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการรู้ทันกลโกงรายการที่จะเปิดกลโกงให้คุณรู้ทันสวัสดีครับ